จากอำเภอพานค่ะ คนแรกนะคะ ขออ่านชื่อนะคะ ป้าสมฤทธิ์นะคะ มาจากพานค่ะ คนที่สองนะคะ คุณป้าอโนไทยค่ะ มาจากป่ากล้วยนะคะ คนที่สามนะคะ แสงเดือนค่ะ มาจากปางปุเลาะค่ะ คนที่สี่ป้าบัวนะคะ มาจากเชียงแสนค่ะ คนที่ห้าป้าลำดวนนะคะ มาจากเชียงแสนเหมือนกันค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้กวนที่หกครับ เริ่มออกตัวนะฮะกวนที่หก กวนที่หก ออกตัวมาแล้วนะฮะ การแข่งขัน G-Folk Woodball ที่สนามปางปุเลาะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ เป็นเกม G-Folk Woodball แห่งแรกนะฮะและก็แห่งเดียวของประเทศไทยนะตอนนี้นะฮะ อ่าเป็น
ไปได้สองคะแนนแล้ว
ครับ เราใช้ชื่อกิจกรรมว่าบุฟเฟ่ลิ้นจี่นะฮะแต่สมาชิกได้กินลิ้นจี่กันไม่กี่ลูกเองนะเดี๋ยวรอแข่งเสร็จเราจะมีลิ้นจี่มาบริการให้นี่นักกีฬาได้ชิมได้ช็อปกันนะฮะ อ่าวันนี้ถือว่า ต้องขอขอบคุณสมาชิกจากเชียงรายหลายๆชมรมเลยนะไม่ว่าจะเป็นแม่สายเชียงแสนหนองบัวลอยอำเภอพานนะฮะ ป่ากล้วยนะฮะ แล้วก็ปางปุเลาะหนองเล็งทรายนี่ ถ้าโอ้ เห็นไหมตอนซ้อมเข้าเนี่ยตอนไม่ตอนแข่งจริงนี่สองแต้มนะ โอเคครับ
เสียง เพื่อเสื้อหนึ่งตัว
อืมเสื้อ G-Folk สามคุณสมบัตินะฮะฝีมือต้องถึง ถ้าฝีมือไม่ถึงใจต้องถึงใจกับ G-Folk ก่อน
ใจนี่แหละถึง
ถ้าใจไม่ถึงนะ
เพราะว่าหนทางโอ้โห
ถ้ามานี่ก็ใจถึงหมดแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเงินถึงครับได้ใส่แน่นอนนะ
เงินน่ะมี แต่มีไหน
เยี่ยมโอ้โห
เชียงแสน
พวกเราว่าทำไมถึงยิงเข้าครับ เพราะว่าใส่เสื้อแล้วเนี่ยมาปังกุล่าเนี่ยโอ้ห้อมเนี่ย ครับ
เพื่อนบอกว่ามีทีมที่เท่ากัน เอ้ยมีคะแนนเท่ากันอยู่เขาต้องชิงยังไง
ไหนเอ่ยโอเค คะแนนเท่ากันอยู่กี่คนเอ่ย
สองคน
สองเท่ากันให้ยิงลูกโทษแข่งกัน อ่ามานี่เดี๋ยว เดี๋ยว ครูแนะนำให้มาตามมา นี่เลยให้ให้ตีใหญ่ตีใหญ่ครับไปตัดสินลูกโทษให้หน่อยครับ อ่านี่ครับให้นี่เลยเรียกนักเรียนไอ้นักกีฬาไปตัดสินเลย อ่านี่ครับเรามีสมาชิกที่ รู้กติกาการยิงจุดโทษเรียบร้อยแล้วนะฮะตีใหญ่เลยนะฮะ
แล้วไผ่ตีแถมป้าก็
ป้าบัวค่ะ แล้วก็ฟ้า
อ่าตอนนี้กรรมการรันตำแหน่งแล้วก็ ลำดับ ให้เรียบร้อยนะฮะ
อะไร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 
เอาแล้ว ชอบใจมีเพื่อนนะ <laughs> มีเพื่อนออกด้วยกันนะ
เออนี่ทรงสวย
นี่ฮะโอ้โห
อันนี้แม่สายเจ๊กะ
สวยครับ
มาจากแม่สายเจ๊กะ
วันนี้แม่สายมาสองคนครับสองหนุ่มหล่อ อาจารย์ชัยโยกับอาจารย์สุนทร
คุณป้าจะใช้
โอ้ยเหมือนคนแม่สาย โอ้ย
ไม่เข้านะ
ไม่เข้าได้ศูนย์แต้มทันที
ที่กี่กำนี่
สามครับแต่เมื่อกี้
คุณป้าใช้แบบสอง
อ่า เดี๋ยวกติกาตรงนี้เดี๋ยวอธิบายอีกแป๊บหนึ่ง
รอบเข้า
อ่า
ถ้าไม้สองเราจะปิดก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายเมื่อกี้อีกนิดนึง ป้าใจห้อนไปหน่อยเดี๋ยวฟังผมก้ามเดี๋ยวเดี๋ยวเราพี่ตรงนี้กัน
ใกล้ก่อนจะได้เริ่มก่อนค่ะ
ที่สามมันก็
ค่ะ
เราจะได้เรียนรู้กันไปด้วยนะฮะถ้าเจอปัญหาตรงไหนกติกาไม่เข้าใจเราจะได้อธิบายสมาชิกด้วยเมื่อสักครู่นี้มีช็อต ศึกษานิดนึงนะฮะกรณีศึกษา อ่า
ป้าสามารถตั้งสองได้ไหม
ได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายกรณีป้านะชื่อชื่อป้า
ป้าบัวค่ะ
ป้าบัวอ่าเดี๋ยวผมอธิบายกรณีของป้านิดนึง
มันกึอันพอดี
อ่า
ขอหนึ่งคะแนนก่อนนะ
ได้ครับ
เมื่อกี้โลภไปหน่อย
โอเคอ่าของป้าบัวกรณีเมื่อกี้ครับอ่าที่ผมให้ยิงได้แค่สองเพราะว่าอ่า กติกานะครับเราจะเสิร์ฟครั้งแรกมาเนี่ยเราจะให้ทุกคนเสิร์ฟครบหมดทุกคนก่อนเราถึงค่อยเล่นครั้งที่สอง แต่ถ้าลูกเราสามารถยิงได้กลัวว่าคนอื่นจะมาโดนมันแล้วเปลี่ยนทิศเราขออนุญาตจบก่อนได้แต่จะต้องจบภายในสองเท่านั้น อ่าคือเมื่อกี้พอป้าบัวรีบยิง
ใจร้อนไปหน่อย
อ่าคือใจร้อนไปหน่อยนะฮะอันนี้ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับผม
อันนี้มันเป็นสโลเกม
อ่า slow game อ่ะ โอเคครับผมต่อไปขึ้นเกรดสามเลยครับ
ป้าสมฤทธิ์นะคะ
กวนกวนที่
ได้สองคะแนนค่ะป้าโนไทย
คนเจ็ดแล้ว
เจ็ดโอเค
นะคะได้หนึ่งค่ะ
ไป
หายาก
ได้สอง
เดี๋ยวประกาศกันเนี่ยเออของ พี่พลไงไง กวนเจ็ด พี่พลกวนเจ็ดเปล่าครับ โอเคป้าต่อไปกวนที่เจ็ดครับขอรวมตัวกวนเจ็ดลงชื่อหน่อยครับ